I could do this all day, I could hear them all hate. Don't care what they all say, I'm gonna do it my way. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. I could do this all day, I could hear them all hate. Don't care what they all say, I'm gonna do it my way. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Got 'em like, whoa, I got 'em like, yeah.
เอาละครับ ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่เกม One Piece Bounty Rush อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครที่ใช้ฝึกดอสสำหรับผมนะครับ ก็คือตัวละครนี่เลยครับเลลี่ครับ เหรียญก็เหรียญมั่วๆเลยครับ สาเหตุที่ผมใช้ตัวละครนี้ดอสคนคนดูก็จะรู้กันอยู่นะ เกิดเป็นผู้เล่นเก่าเนี่ย แต่ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ก็คือตัวละครตัวนี้คือถ้าเกิดเราดอสได้เนี่ย มันจะสามารถไปพุ่งไปฟันศัตรูแล้วทำให้ศัตรู knockback ได้นะ มันก็เป็นตัวที่ดีอะสำหรับผมอะเป็นตัวที่ฝึกดอสถ้าเกิด มันจะได้รู้ว่าเราดอสได้ไม่ได้ ถ้าเกิดเราดอสได้เนี่ย มันก็จะพุ่งไปฟันนะถ้าเกิดเราดอสไม่สำเร็จมันก็จะโดน skill ศัตรูนะครับผม ผมก็เลยใช้ตัวละครนี้ฝึกดอสนะ ผมก็แนะนำคุณผู้ชมเป็นอีกตัวเลือกนึงเลยนะครับ ตัวละครนี้ ถ้าเกิดใครดอสเก่งๆเนี่ยตัวละครเลลี่นี่ถือว่า god มากเลยครับเลลี่ร่างหนุ่มเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปลองเล่นให้ดูนะครับผม ผมก็รู้สึกชอบตัวนี้อยู่เหมือนกันนะ เวลาดอสดอสได้แล้วมัน มันแบบ ถ้าดอสได้คือมันสนุกอะ งัดได้ทุกตัวถ้าดอสได้ครับ ถ้าดอสไม่ได้เราก็ต้องอีกเรื่องหนึ่งนะครับ คนละเรื่องเลย <laughs> ส่วนปาร์ตี้ที่ผมจะใช้นะครับผม ปาร์ตี้ถ้าไอ้สีฟ้านี่ผมยังไม่ค่อยแน่นนะ ก็ใช้ประมาณนี้ไปก่อนนะครับ ยัดมั่วๆ เดี๋ยวไปเจอกันในเกมนะครับผม เอาละครับก็มาอยู่กันในตาแรกนะครับผม ตานี้ก็เจอทางด้านของเปรอสเปโล แล้วก็โรเจอร์ แล้วก็ลูฟี่บุกด้วยนะครับ ที่ผมแพ้ทางนะ โหบอกเลย ตานี้จะรอดเปล่าวะเนี่ย นี่เราดอได้นะครับผมทุกคนนี่อ่ะบอกเลยสนุกมาก โอ้โหโอ้โหเกินไปเปล่าดอทได้อีกหนึ่งแต่ว่าเราเราโดนลูฟี่นะเราต้องหนีก่อนเดี๋ยวตายนะครับผม นี่แหละตัวละครที่ผมชอบใช้ฝึกดอทนะครับ แต่ว่าก็ระวังในเรื่องของแบบระวังแรงตกนะ ลูฟี่โดน เออ สวยเพื่อนวิโรเจอร์ว่ะกระเด็นไปโรเจอร์ โรเจอร์ตัวนี้จะปาด เขาไม่ได้ปาดมาทางผมอ่ะพลาดเลยพลาดเลย โอ้ยเขาชาร์จนี่เราต้อง dodge หนีนะครับผมถ้าชาร์จเต็มเราตายนะ ให้หนวดดำแบกไปก่อน โอ้ทีมเรา getter สามตัวเลยเหรอเนี่ยไม่มี attacker เลย โดนไป ว่าไงลูฟี่บุก ลูฟี่บุกเอาไง เฮ้ยโอ้โหผม dodge ไม่ทัน สวยเพื่อนขอบใจขอบใจขอบใจ โอ้ยอะไรวะเนี่ย โดน ฆ่าดิเพื่อนฆ่าเลย หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนมาเยอะโอ้โห ว่ายังไงมาโก้ มาดิครับ มาโก้เหรอมาโก้เหรอมาโก้ โอ้ยอันนี้มันน่ากลัวมากเลย ไอการโจมตีมันเนี่ยมันดูน่ารำคาญมากเลยครับมาโก้เนี่ยต้องระวังระวังนะครับผม โดนมาโก้โดนไป ลูฟี่ตายไหม ไม่ตายนะ passive มันเหรอวะ หรือ skill ไม่แรง อืมแตกนะครับผมผมบอกเลย ตัวละครนี้ dodge โคตรดีนะครับเป็นการฝึกตัวฝึก dodge ที่ผมแนะนำเลยนะแต่ว่า เฮ้ยโอ้โห โอ้โห โรเจอร์ เฮ้ยสวยนี่เห็นไหมถ้าเกิดเรากะจังหวะถูกมันก็ dodge มันสู้ได้ทุกตัวเลยนะเรลลี่เนี่ย โดน ปั๊บ dodge ตาแรกก็ชนะไปนะครับคนดูโอ้โหชนะได้ไงเนี่ย ทีมเราน่าจะเก่งพอตัวเลยนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันตาต่อไปเลยครับ เอาละครับมาอยู่กันในตาที่สองนะครับผมตานี้ก็ผมจะ dodge ได้หรือเปล่านะโรเจอร์สองตัวเลยนะครับผม ฝั่งนู้นค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับ ผมจะไม่ไปยึดธงสามเด็ดขาดนะครับเพราะว่าผม แท็กก็ไม่แน่นอะไรก็ไม่แน่นโดนปาดชุดเดียวน่าจะแตกนะครับผม ปิวไปโรเจอร์ ข้าไม่ให้เจ้าได้ใช้ skill หรอกโอ้โห dodge เลลี่ไม่ทัน นี่เห็นไหมผมโดนโคตรแรงอ่ะ dodge สวย ถ้ากะจังหวะถูกมันก็ได้นะเล่นได้นะคนดู อืมอุ้ยโอ้โหโดนโรเจอร์ปาดเดียวตายเลยลืมดูนะครับ โอ้โห เวลพอๆกันเลยครับ เหรียญเขาก็แทบไม่มีด้วย เห็นไหมมันแพ้ทางโรเจอร์แบบแพ้แพ้หนักๆเลยนะครับผมถ้าหลบคามูสลีไม่ได้นี่ก็แตกนะครับผม มามามาโรเจอร์ โรเจอร์ติด boost เปล่าวะเนี่ยใช่เลยมั้ง โอ้โหตีไม่เข้าเลย โอ้โห ทีมผมโดนยับยับอ่ะคุณดู ทีมผมโดนยับยับเลย หนีก่อนหนีก่อนหนีไปยึดธงดีกว่า เราอย่าไปบวกนะถ้าเกิดมันติด boost เนี่ยค่อนข้างจะสู้ยากนะครับผม มาดิโรเจอร์ เอือโอ้โหมันตีหลอกผม โอ้โหนี่เล่นเป็นว่ะ การแก้โรเจอร์ที่เล่นโหดๆนี่มันก็แก้ยากอยู่นะทุกคนว่าผมก็ได้เลลี่ยังฝึก dodge ไม่ค่อยเก่งนะ แต่ว่าถ้าเกิด dodge ได้เนี่ยก็ถือว่าดีมากนะครับผม เอายังไงเอายังไง ทีมผมจะรอดไหมตานี้ อืมโดฟ้าตายไปก่อน เฮ้ยโอ้โหลืมดูลืมดู หลบไม่ทันว่ะไม่ใช่ไม่ใช่หลบไม่ทันมันมันไม่ใช้ skill โอ้โหผมเจอเลลี่มาข้างหลังเงี้ย เพื่อนรีบไปยึดธงกลางเร็ว เดี๋ยวไคโดไปกันให้ ยึดธงกลางเร็วเพื่อน ชิมหายละ โหยึดไม่ทันไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตอนนี้ก็แพ้ไปนะครับผม ทีมเราเจอโรเจอร์นะทีมเราเป็นท่าสีน้ำเงินนะ <laughs> ก็ไม่น่ารอดก็น่าจะเละนะครับผม โอเคเอาแล้วครับทีมผมก็ เจอ meta สีฟ้าอีกแล้วนะครับทีมผมฝั่งนู้นก็มีโรเจอร์มีอาคาแล้วก็มีเลลี่ด้วยนะครับผม จะรอดไหมนะตอนนี้เจอโรเจอร์อีกแล้วนะ ผมยังหลบเขามุสลีมันไม่ได้เลยมันเร็วมากอะ แต่ตัวอื่นผมค่อนข้างที่จะหลบได้นะ เอ้ยใช้ skill อะไรของกูเนี่ย ยึดไปก่อนยึดไปก่อนครับยึดก่อนครับ เอาไปกินอาคาสวย มาดิใช้ skill มาดิอาคา เฮ้ยโอ้โห dodge ผิด dodge ผิดไปละไปละไปละ ถ้า dodge ผิดอย่าไปสู้นะ เอาเพื่อนไม่มีใครยึดธงนี้เหรอเนี่ย โอ้โหแล้วผมลืมดู map ด้วย มาดิอาคา อุ้ยเวรกรรมงานเข้าโอ้โห ว่าแล้วมันต้องใช้ skill สองแล้วผมไม่น่าไป dodge ก่อนเลย ไอ้พวกนี้มันเชิงหนาเลยหรือว่าผมอ่อนวะ <laughs> ไม่เป็นไรนะ อาคาฝั่งนู้นจะตายหมดแล้วว่ะ สวัสดีเพื่อนลูฟี่ ลูฟี่ทำอะไร เฮ้ย สวยสวยสวยได้อาคาอยู่โอ้ผมก็ตาย เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ดอทไม่ได้ว่ามันยกมือขึ้นพอดีเลยเมื่อกี้ สงสัยจะเร็วไปหน่อยนะเมื่อกี้ผมก็กะจังหวะเป๊ะแล้วนะแต่ว่า ผมอาจจะพลาดนิดหน่อยเมื่อกี้นะ เดี๋ยวลองดูลองดูลองดูมาฝึกดอท ถ้าเกิดเราดอทเก่งๆแล้วเนี่ยเราไปเล่นตัวอื่นเรานี่แทบไม่โดน skill ใครเลยนะครับผม เลลี่เอ้าเพื่อน อะไรของเพื่อนเนี่ย โอ้โหพอผมจะใช้ skill พอผมจะใช้ skill เพื่อนใช้ก่อนเลย สวยเพื่อนสวย เราไม่มี skill แล้วเพื่อนเข้าให้หน่อยเพื่อน นี่ตอนแรกผมคิดว่าผมจะหลบเอเศษเหล็กของคิดได้นะ ผมก็เลยวิ่งเข้าไปผมนึกว่าผมจะหลบได้แม่งมันไม่หลบให้ผม คิดแตกไป เฮ้ยโอเด้งโอ้โหผมหลบไม่ทัน เมื่อกี้ก็เห็นอยู่นะครับแต่ว่าไปดูข้างหลังก่อนนึกว่ามันจะไม่มาเร็วขนาดนี้นะ หืมเดี๋ยวต้องเอาไคโดไปละตาสุดท้ายนี่จะแพ้เหรอวะเนี่ย จะแพ้เหรอวะเนี่ย ไคนุเอาไปกิน โอ้โห แพ้สองตาเลยว่ะคนดูแต่ก็ไม่เป็นไรนะระวังฝึกดอนนะครับผมแต่ก็ระวังเป็นภาระเพื่อนในแรงด้วยนะครับ <laughs> โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับตัวละครที่ฝึกดอทที่ดีที่ผมแนะนำนะก็เป็นตัวละครเลลี่นี่แหละครับ ส่วนมากผมเล่นพวกตัวอื่นสายอื่นมันจะแพ้ตลอดนะครับเพราะว่า ไม่รู้ว่าเป็นไรไม่รู้เป็นไรเหมือนกันเพราะว่าผมเจอ attacker ที่แบบ เขาเก่งนะแต่ว่าเขารู้สึกว่าเขายังแพ้ตัวอื่นๆอยู่ครับผมเล่น attacker แล้วผมรู้สึกว่าผมผมน่าจะสู้ได้มากกว่าเขานิดนึงนะ ผมน่าจะพอสู้ได้มากกว่าเขาหน่อยนึง ผมเล่น attacker ผมชนะรัวๆเลยนะครับแต่ว่าผมเล่น Getter นี่ผมจะแพ้นะ Getter กับสายโล่อะ ผมจะแพ้ตลอดนะครับผมเพราะว่ามันก็ไม่ใช่ main ของผมนะอาจจะเป็นภาระเพื่อนนิดนึงนะครับผม สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบายไปแล้วครับ